หาลัคนาเกิดด้วยตัวเองแบบง่ายๆโดยทำแค่ห้าข้อนี้ใช้ดูดวงแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงที่ช่องอาจารย์เกตเทวาได้ตลอดชีวิตเพราะเป็นช่องเดียวในประเทศไทยที่ทายลึกถึงดวงเกิดแล้วต้องทำเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก็เข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับแล้วก็แตะคำว่าค้นหาได้เลยนะครับก็จะขึ้นว่าเสริมดวงทั้งปีกับ True เบอร์ฟันธงตามลัคนาราศีครับแตะเข้าไปเลยครับ นี่ก็ต้องขอบคุณจารักราชสีห์มาณที่นี้ด้วยนะครับทีนี้ครับเลื่อนลงมาครับแล้วใส่เลยครับอันดับหนึ่งวันเกิด ข้อสองเดือนเกิด ข้อสามพศที่เราเกิดสไลด์ลงมาข้างล่างก็จะเจอนะครับ อ่าแล้วข้อสี่ครับเวลาเกิดกี่โมงกี่นาทีครับ ใส่ให้ชัดเจนไปเลยนะครับถึงจะดูลัคนาได้นะครับแล้วข้อห้าข้อสุดท้ายครับใส่จังหวัดเกิดของเราครับก็สไลด์ลงไปก็จะเจอแล้วก็แตะคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับ อ่าก็จะสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าลงมาครับก็จะเจอวันเดือนปีเกิดเราลงมาอีกครับลงมาอีกครับนี่ครับเจอรูปดวงเรา แล้วก็เจอ คำพยากรณ์นะครับอ่านเลยครับ ดวงชะตาของคุณเกิดวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเวลาสองนาฬิกามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎเห็นไหมครับดวงนี้อยู่ลัคนากรกฎครับแล้วเราก็ไปดูลอลิงนะครับที่รูปดวงเรานะครับพื้นหลังสีแดงเนี่ยอยู่กับคำว่าตนุหรือคำว่ากรกฎ เราเน้นคำว่ากรกฎเลขสองเนี่ยนะครับแสดงว่าเราเนี่ยอยู่ลัคนากรกฎที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะฟังคลิปช่องอาจารย์เกตเทวาให้แม่นยำนะครับก็แนะนำว่าฟังกรกฎ ตลอดชีวิตได้เลยนะครับอันนี้จะแม่นยำมากนะครับหรือถ้าจะไปฟังช่องอื่นที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการทำนายแนะนำว่าฟังกรกฎได้เลยเช่นเดียวกันยินดีนะครับตรงนี้ อ่าแล้วนอกจากอาจารย์จะทำคลิปพยากรณ์เป็นรายเดือนแล้วนะครับอาจารย์ยังมีทำคลิปพยากรณ์ทำนายดวงแบบเจาะลึกนะครับโดยเราจะต้องบันทึกภาพดวงนี้ไว้นะครับอ่ารูปนี้เลยนะครับบันทึกไว้ในโทรศัพท์เลยก็ได้นะครับ และจดจำดาวทั้งสิบดวงว่าอยู่ราศีอะไรบ้างพอถึงเวลาอาจารย์ทำคลิปเจาะลึกถึงพื้นดวงนะครับก็ไปดูคำพยากรณ์ที่ดาวเกิดเรานั้นๆนะครับก็จะรู้ครับจะแม่นยำมากขึ้นอาจะรู้ว่าได้มากได้น้อยหรือทำยังไงถึงจะได้นะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยเวลาดาวจรมาดีแต่ถ้าพื้นดวงไม่ดีก็จะไม่ได้ได้เท่าเหมือนคนอื่นทั่วไปที่ดาวดีนะครับเข้าใจหรือยังครับตรงนี้นะแล้วเราจะทำยังไงให้เข้าใจมากขึ้นนี่เลยครับ เราดูนะครับนี่คือการจดจำนะครับคือหนึ่งดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งครับตอนเกิดเราอยู่ในราศีมังกรนี่แบบนี้เลยนะครับต่อไปเลขสองดาวจันทร์ตอนเกิดอยู่ราศีกุมต่อไปเลขสามดาวอังคารตอนเกิดอยู่ราศีตุลเนี่ยจำอย่างนี้เลยนะครับ ดาวพุธเลขสี่อยู่ราศีธนูต่อไปดาวพฤหัสเลขห้าอยู่ราศีมังกร ต่อไปเลขหกนะครับดาวศุกร์อยู่ราศีธนูต่อไปดาวเสาร์เลขเจ็ดอยู่ราศีพิจิก นะต่อไปครับดาว ราหูเลขแปดอยู่ราศีเมษตรงนี้นะครับตอนเกิดอยู่ราศีเมษนะครับดาวราหูต่อไปครับ เลขเก้าดาวเกตนะครับอยู่ราศีตุลตอนเกิดและสุดท้ายครับ เลขศูนย์ดาวมฤตยูอยู่ราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดนี่นะครับนี่คือถ้าจำแบบนี้ไว้เลยนะครับพอถึงเวลาอาจารย์ทำคลิปเนี่ยก็จะได้รู้ไงครับว่าต้องทำเช่นไรนะครับอย่างดวงนี้ครับ อาจารย์เคยทำมาแล้วดูเลขห้านะครับอยู่ราศีมังกรกรอบสีดำนะครับ อาจารย์ก็ทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนากรกฎนี่ครับเนี่ยแบบเจาะลึกถึงพื้นดวง แล้วก็ฟังไปจนถึงตำแหน่งที่ดาวพฤหัสเลขห้าสีดำเนี่ยครับอยู่ราศีมังกรตำแหน่งเดียวกันเลยอาจารย์ก็จะมีคำทำนายบอกนะครับว่าจะได้มากได้น้อยเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ และนอกจากนี้ครับ ก็ยังมีทำทุกๆราศีเลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างเพิ่งทำไปลัคนาราศีกันครับเห็นไหมตอนนี้ดาวศุกร์มาดีโดดเด่นก็ต้องดูด้วยว่าดาวศุกร์เดิมเราเด่นหรือเปล่าเราก็ไปฟังนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าฟังตามนี้ก็จะรู้เลยครับเป็นช่องเดียวที่ทำแบบนี้ครับว่าเจาะลึกถึงพื้นดวงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับดาวเกิดเป็นแบบไหนนะครับอาจารย์มีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าทั้งสิบสองลัคนาสิบสองราศีสิบสองเรือนภพครับเพราะฉะนั้นกดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจไว้ได้เลยนะครับเพราะทายลึกที่สุดแม่นที่สุดนะครับที่ช่องอาจารย์เกตเทวาช่องนี้ช่องเดียวได้เลยครับ อ่าแล้วถ้าอยากให้อาจารย์เกตเทวาทำภาพดวงชะตาให้ก็ยินดีนะครับ เพราะว่าในรูปนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ผูกดวงให้นั่นแหละนะครับก็จะรู้ลัคนาเกิดรู้ธาตุรู้ฤกษ์อะไรนะครับและที่สำคัญเรามีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านนะครับนำไปสวดก็ยิ่งหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยไม่พอแค่นั้นนะครับยังมีสีแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าอาจารย์จะให้สีแต่ละคนเนี่ยเลือกจากสีที่ดีที่สุดในพื้นดวงเรานะครับสีอะไรดีที่สุด ทำสีนั้นให้และไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่เลือกสีได้นะครับอันนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าจะเฮงจะปังอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจอยากให้อาจารย์เกตเทวาทำให้นะครับก็ยินดีครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับ นะในไลน์เนาะแล้วก็ทักว่าสั่งภาพดวงนะครับแล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับอาจารย์ก็จะทำให้จัดส่งทางไลน์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากรู้แบบลึกๆนะครับว่าภาพดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรแล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา